Congratulation ตรุษจีนนี้ได้แต๊ะเอียแบบมากมายมหาศาลแน่นอน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าตรุษจีนนี้มีโอกาสได้แต๊ะเอียแบบมากมายมหาศาล แต๊ะเอียในที่นี้ต้องบอกเลยนะอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือให้มารวมไปถึง นะในเรื่องของธุรกิจนะในเรื่องของการงานมีโอกาสจะได้เงินพิเศษหรือว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าถ้าค้าขายต้องบอกเลย คิวยาวเป็นหางว่าวเออค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้แต๊ะเอียได้อั่งเปาได้เงินหลั่งไหลไหลมาเทมาได้เงินไหลกองรีทองไหลมาเออ มีโอกาสมีเงินนะหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ชีวิตของคุณแบบไม่ขาดสายตรุษจีนนี้เงินหลั่งไหลไหลมาเทมา ตรุษจีนนี้ต้องบอกเลยว่าร่ำรวยเออมีโอกาสได้เงินนะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้รับทรัพย์ก้อนโตทำธุรกิจทำการงานเงินหลั่งไหลไหลได้มาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินเข้าทั้งในยามหลับยามตื่นเออเงินไหลเข้าทุกช่องทางไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณทุกช่องทางนะมีโอกาสจะมีคนมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเอาเงินเอาอั่งเปาเอาแต๊ะเอียมาให้คุณแบบทะล้นล้นเหลือล้นเหลือเหลือล้นเออ ตรุษจีนนี้ต้องบอกเลยเงินหลั่งไหลไหลมาเทมารุ่งเรืองร่ำรวย ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะคะคนรวย